แค่รู้ว่ายังไม่ไป
ถ้าในบนมันจะ มันจะอัพเลยนะ
แม่บ้านของเราอารมณ์ดีมากเลยครับ
จะให้ร้องไห้อีกไหมคะ คุณจะรู้ได้ยังไงวันนี้ใจมันอาจจะมีน้ำตาย้อย
<laughs>
โอ้ ได้แน่ เรื่องไหน หาโรงเรียน
ขณะนี้ สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ
ความที่เหรอ
ดูโต๊ะคัดของเราครับสะอาดมากเลยครับ โต๊ะเมก โต๊ะเมกของเราก็สะอาดครับก็มีนิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่จ้าจะกลับแล้วคะ
โอ้
ไปลงไหนวะ
โอ้โอ้
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย คุณเดี๋ยวเพิ่ง พี่จ๋า พี่จ๋า ไปขี้ก่อนไปถึงแน่อ่ะ
ไว้
สวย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 
สิบ สวัสดีค่ะพี่รักกันเจ้า
พันถ้าใดขึ้นไปพวกนั่นเหรอ
นะอายอยู่
โต้นั้นออกเลยก็ได้เออเนี่ยเอาไปมาแล้ว ไม่ได้ไรมันเขาตัดแน่แบบนั้น เราบอกตอนแรก เราบอกกันมาหลายอย่าง เราบอกไปแล้วมีเพื่อนนะครับ ที่ว่าอะไร เพราะว่าเขาเขาโจมกับพวกนี้กัน แล้วแล้วก็ไม่เอาเลยที่เอาอะไร ว่าเขาเขาคัด แล้วประเด็นนี้เขาขอเพียงกันเองแล้วนะเขาเพียง
อย่างมาแหละ เจ็บ เขาขอรอเรือ
แล้วไปที่ก่อนหน่อย
สวย